แสดงว่าจุดเปลี่ยนมันเพิ่งประมาณ สองสาม ปีนี่แหละ
ใช่ครับ
ตอนที่โควิดเริ่มสตาร์ทเลย
ใช่ ผมก็ตัดสินใจที่จะปิดเตาหยุดผลิตนะครับ ก่อนที่จะหยุดผลิตเราก็ปั๊มของออกมาให้พอที่จะขายปลีกแล้วก็เจาะตลาดภายในประเทศ
อืม ครับ
ปีแรกก็คือใช้เวลากับการ renovate แล้วก็ เอ่อวางแผนที่จะเจาะตลาดในเมืองไทย
อืม
นะฮะเราก็มีการ
อ่า
ทำเอ่อ marketing ใหม่ทำ branding คือจริงจังให้คนจ้างคนมาทำ consultant เกี่ยวกับ marketing ด้วยเราก็เพิ่งตั้ง
ครับ
Facebook Page ขึ้นมาใหม่ ตั้ง Instagram Page ขึ้นมาใหม่
เออ
แล้วก็
เออ
เริ่มซื้อโฆษณาในทางออนไลน์
เออ
เริ่มมีขายขายของทางออนไลน์
เออ
เริ่มมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นที่รู้จัก ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
จริงๆแล้วที่ยืนอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็น
เป็นออฟฟิศครับ
ออฟฟิศ
ใช่ ก็คือออฟฟิศทำงานเอ่อบัญชีก็จะอยู่กันตรงนี้นั่งกันตรงนี้
เสมียนพิมพ์ดีดอยู่นี่หมด
ใช่ อยู่นี่หมดครับ
ข้างหลังเป็นโรงงาน
ใช่ครับ
โอ
ผมก็รื้อรื้อใหม่แล้วก็ทำออกมาเป็นคาเฟ่เพื่อที่จะเอ่อดึงดูดลูกค้าเข้ามา
้ ครับ มีชื่ออย่างนะคาเฟ่นี้ฮะ
ก็เป็น Eastern Glass Cafe
Eastern Glass Cafe
ใช่ครับ
อนาคตจากนี้ไป Eastern Glass ที่คุณปีเตอร์มองจะไปถึงจุดไหนครับ
ครับ คือผมได้ไอเดียมาจากว่าการที่ตอนทำ โอ อี เอ็ม รับผลิตเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
เราก็มีโอกาสที่ได้เอ่อไปงานแฟร์เมืองนอกบ่อย แล้วเราก็ เอ่อได้เห็น สินค้าของคนไทยที่
อืม
ไม่ได้ขายในเมืองไทย แต่ export เหมือนเราเนี่ยฮะแล้วเราก็คิดว่าเวลาเราเอามาเปิดตลาดในเมืองไทยแล้วเนี่ยมันคนไทยได้ใช้ของดีๆ
อ่า อ่าฮะ
ที่เคยเมื่อก่อน export ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเนี่ยผมอยากหา
ใช่
partner ที่เป็น Product อื่นๆนะเช่นงานเซรามิก
อ่าฮะ
งานไม้ งาน
อืม
ผ้างานอะไรเงี้ยฮะที่โฟกัสแต่
อ่าฮะ
export ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วยังไม่มีที่ที่จะขายเนี่ยเราก็อยากจะขยายตรงเนี้ยให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนที่เคย
อืม
export
อืม
แล้วก็เริ่มมาเจาะตลาดในเมืองไทยครับเพราะเราก็
อืม
อยากจะเป็นศูนย์รวมแก้วที่
อ่าฮะ
ไม่ได้ขายเฉพาะแก้วของแบรนด์เรานะครับ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาในนี้ก็จะ
ฮะ ฮะ
ช้อปปิ้งแก้วได้ <laughs> คือมาเจอทุกอย่างที่เป็นแก้วก็คือต้องมาที่นี่ครับ